สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับลิเกนะครับ FC ทุกท่าน ผู้ชายแท้ๆที่ฉันเลี้ยงดูได้พะนะ นะครับ ไหนล่ะที่บอกว่าจะเก็บเงินหาตังเอาไว้แต่งงาน แล้วไงมาเป็นแบบนี้นะครับ FC ทุกท่าน ไล่ฟ้องดะชาวเน็ตที่เอารูปกระเทยหัวโปกออกมาเผยแพร่ ให้รู้ความจริงนะครับ ให้สังคมเขาได้รับรู้ว่าที่จริงแล้วสิ่งที่เห็นนั้นมันคือหอแต๋วแตกนะครับ FC ทุกท่าน โดยทางเพจชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้โพสต์ข้อความว่า มุแง่ไล่ฟ้องคอมเมนต์ทุกเพจไหนบอกจะทำงานเก็บตังค์ไลฟ์ขายของแค่ 5 เดือนไง งานไม่มีงานน้อยหรือ เอาหัวล้านพูดเองนี่ว่ายิ่งด่ายิ่งดัง เอ๊ะ ยังไงนะครับ FC ทุกท่าน เอากับเขาสินะครับ หรือว่าลิเกจะทำโปรเจกต์ใหม่ โดยการไล่ฟ้องชาวเน็ต เพื่อหาเงินเอาไว้แต่งงานหรือยังไงนะครับ FC ทุกท่านคงหมดปัญญาแล้วสิ ไม่ผ่านสักโปรเจกต์นะครับโม้ไปวันๆยิ่งทำแบบนี้สังคมก็ยิ่งรุมสาปนะครับ FC ทุกท่าน หาเงินไม่ทันก็เลยเอาทางลัดซะเลยนะครับ FC ทั้งที่ภาพเหล่านั้นตนเองลิเกเป็นคนโพสต์เองนะครับ FC ซึ่ง มันจะปกปิดความจริงไม่ได้นะครับ ว่าตนเองนั้นเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ที่ยังกล้าไปบูลลี่คนอื่นเขานะครับ FC ปากเป็นเหตุแท้ๆนะครับ ที่แม่ใหญ่หมอลำปากไม่อยู่สุขนะครับ จะแต่งงานก็ไม่มีใครเขาว่านะครับ แต่ดันไปแซะอดีตซะอีกนะครับ ผู้ชายแท้ๆที่เลี้ยงดูฉันได้นะครับ พอแซะเขาก็โดนชาวเน็ตต่างๆออกมาขุดอดีตขึ้นมาละโอ้โหนะครับ สิ่งที่เห็นมันยิ่งกว่าหอแต๋วแตกซะอีกนะครับ FC ทุกท่าน ผู้ชายแท้ๆของเธอ ในที่สุดก็โป๊ะแตกนะครับ FC ลิงกังถึงกับทนไม่ได้นะครับ ได้ร่วมมือกับทนาย นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นทนายจริงหรือเปล่านะครับ ที่ร่วมมือกันไล่ฟ้องชาวเน็ตนะครับ FC และล่าสุดทางเพจอีเซียม LV6 ก็ได้โพสต์ข้อความเตือนชาวเน็ตต่างๆ ที่ถูกพระเอกลิเกและทีมงานทนายฟ้องเอานะครับ โดยมีข้อความว่าหมายเรียกไปรับข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวนที่ลิเกร่วมกับทนายจุดๆแจ้งความเท็จให้คุณคนหนึ่งที่ไปแชร์รูปหน้าของลิเกสมัยเป็นกระเทยหัวโปกแคปชั่นมาตีกับกูบอเบฟ แปลตรงตัวมาตีกับฉันไหมที่รักนะครับ FC และทนายหลายๆท่านก็ได้ดูหมายแจ้งความนะครับ คนที่ได้รับหมายจากนายจุดๆๆนะครับ ไม่เข้าพรบคอมนะครับ มันไม่เข้าข้อหาหมิ่นประมาทเลยนะครับ FC ทุกท่าน ทางเพจอีเซียมจึงได้เตือนชาวเน็ตทุกๆคนนะครับ หากใครที่ได้รับหมายเรียกจากนายนครินทร์นามแก้ว อย่ากลัว ให้ไปตามหมายเรียก และให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ถ้าเขาโทรขู่เรียกเงินก็อย่าไปให้ บอกจะไปให้การในชั้นศาล เราสามารถขอทนายอาสาฟรีจากศาล จะเสียเวลาลำบากตรงที่เดินทางไปตามหมายเรียกที่เลิงนกทาเท่านั้น คดีที่ถูกแจ้งข้อหาพรบคอม คนแจ้งความไม่ใช่เจ้าทุกข์ และที่แจ้งข้อหาหลักฐานก็ไม่เพียงพอ อัยการอาจจะไม่ฟ้องด้วย คนที่โดนแจ้งความเท็จจากลิเกและทนายที่รวมหัวกัน สามารถฟ้องกลับข้อหาแจ้งความเท็จตบทรัพย์ได้เลย เพราะให้ทนายหลายๆคนดู นี่มันยัดข้อหากลั่นแกล้ง ทนายกับลูกความรวมหัวกันแจ้งความเท็จเพื่อเรียกเงิน เข้าข่ายตบทรัพย์นะครับ FC ทุกท่าน โอ้โห เอาละสินะครับ ทางเพจอีเซียม LV6 ก็ได้ออกมาเตือนชาวเน็ตนะครับ ที่โดนหมายเรียกต่างๆ จากลิเก แล้วก็ทีมทนายของลิเกนะครับ FC อย่าได้ตกอกตกใจ อย่าได้หวั่นใจใดๆเลยนะครับ FC ไม่ต้องกลัวนะครับ FC ซึ่งทางเพจอีเซียมก็ได้บอกไว้ว่า ได้ให้ทนายหลายๆท่านเลยนะครับ ที่ดูนะครับ ดูแล้วมันไม่เข้าข้อหาหมิ่นประมาทเลยนะครับ FC ทุกท่าน ถ้าใครมีหมายได้รับหมายแล้ว ก็ไปรับทราบ แล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ FC หากเขาขู่เรียกเงินก็ไม่ต้องให้นะครับ แค่บอกว่าจะไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะครับ FC เผลอๆศาลท่านยกฟ้องแน่นอนนะครับ FC ได้มีโอกาสฟ้องกลับได้ในข้อหาแจ้งความเท็จนะครับ หวังตบทรัพย์นะครับ FC ทุกท่าน โอ้โหนะครับ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าผู้ชายแท้ๆที่ฉันเลี้ยงดูได้นะครับ จะใช้ความสกปรกไปเล่นงานชาวเน็ตเขาแบบนี้นะครับ ที่แชร์ภาพกระเทยหัวโปกนะครับ ทั้งที่ตัวของลิเกเองนะครับ เป็นคนโพสต์เองนะครับ FC มันคือความจริงว่าผู้ชายแท้ๆที่ฉันเลี้ยงดูได้ กับสิ่งที่เห็นนั้นมันคือหอแต๋วแตกชัดๆนะครับ FC ทุกท่าน คนจิตไม่สะอาดนะครับ จะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะสิ่งที่ทำนั้นมันชั่วร้ายคิดไปทำร้ายผู้อื่นนะครับ FC ความชั่วร้ายนั้นมันก็จะกลับคืนสนองเจ้าของเองนะครับ FC ทุกท่าน หวังว่าชาวเน็ตทุกท่านพอจะเข้าใจนะครับ ที่ทางเพจอีเซียม LV6 ได้ออกมาเตือนนะครับ บอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับ ให้ไปตามหมายเรียก แล้วก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ มีสิทธิ์ได้ฟ้องกลับอย่างแน่นอนนะครับ FC